Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือที่ชื่อว่าแค่คนเก็บตัว My Introvert Story ของคุณคนเขียนคือคุณชินมินยองนะคนแปลคือคุณจารุพันธ์ศรี ดาทิติวัฒน์นะตัวเล็กมาก <laughs> ผมอาจจะอ่านชื่อนามสกุลถูกว่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะ ก็เป็นหนังสือที่อ่านเพราะว่าหยิบเห็นชื่อ ส่วนตัวอย่างที่ผมเคยบอกว่าเป็นคน introvert นะ หนังสือเล่มนี้มันก็เป็นคล้ายๆบันทึกของตามชื่อนะ story นะเป็นเรื่องราวของคน introvert แหละว่า introvert เนี่ย เป็นคนลักษณะนิสัยแบบไหนยังไง อ่านแล้วได้ข้อคิดอะไรผมว่าสองมุม ถ้า introvert อยู่แล้วเนี่ยจะ get ว่าอ๋อใช่เลยเป็นตัวเราอะไรเงี้ยนะกับอีกมุมนึงคือคนที่มีเพื่อนเป็นคน introvert มีพี่น้องมีคนรู้จักเป็นคน introvert เราจะได้เข้าใจเขามากขึ้นด้วยนะครับ introvert ไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีนะมันแค่นิสัยของคนลักษณะของคนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็บอกไว้ล่วงหน้าอีกอย่างนะผมว่า introvert ก็มีหลายหลายหลายรูปแบบหลายดีกรี คือไม่ได้แปลว่าที่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยใครไม่ได้เป็นแบบนี้ ไม่ใช่ introvert หรือใครเป็นแบบนี้ต้อง introvert เสมอคือผมว่าโลกเราไม่ใช่ขาวกับดำนะมันไม่ใช่บอกว่าเราแบ่งคนได้ 2 กลุ่มชัดเจนเป็น extrovert introvert ชัดเจนนะครับแต่ว่าบางอย่างก็บอกอาจารย์หนูก็ introvert ทำไมหนูไม่เห็นชอบเหมือนกับหนังสือเล่มนี้เขาพูดเลยทำไมหนูไม่เห็นเหมือนก็คุณเป็น introvert ที่มันอาจจะไม่ได้ เป็นเหมือนกับเขาไงนะครับก็ต้องมองมุมแบบนี้ แต่ในภาพใหญ่ๆก่อน อันนี้ก่อนที่จะมาพูดหนังสือนะ introvert เนี่ยคือคนที่จะได้พลังเมื่อเราอยู่คนเดียว แล้วจะเสียพลังไปเมื่อเราไปอยู่กับคนจำนวนมาก ไม่ได้บอกว่า introvert เป็นคนขี้อายนะครับ ไม่ได้บอกว่า introvert เป็นคนที่แบบพูดในที่สาธารณะไม่เก่งนะครับ ไม่ได้พูดแบบนั้นเลยนะครับ แต่เขาจะสูญเสียพลังไปเวลาเขาเจอคนเยอะๆ ผมไปบรรยายนี่อาชีพผมเลยนะ บรรยายหน้าชั้นเรียน บรรยายหน้าห้องไปพูดตามองค์กรนี่คืออาชีพเลยนะครับ แต่ผมมา introvert เพราะผมทุกครั้งที่ผมออกไปบรรยายอะพลังมันจะสูญเสียไป คือไม่ใช่ว่าบรรยายไม่ดีนะ ชอบนะพูดคุยได้นะ แต่ว่ากลับบ้านหมดแรง แต่พอผมจะได้เติมพลังเมื่อผมอยู่อ่านหนังสืออยู่ที่บ้านเงียบๆอยู่กับคนที่เรารักพลังมาเต็ม แล้วเราก็ออกไปข้างนอกได้ เพราะว่าอาชีพผมก็ต้องออกไปข้างนอกฮะ ในขณะที่ extrovert เนี่ยกลับกัน เขาจะได้รับพลังเวลาเขาเจอคนเยอะๆ แต่พอเขาอยู่คนเดียวเขาจะหงอย พลังมันจะสูญเสียไป นั้น extrovert เนี่ยยิ่งพูดยิ่งมันโอ้โหไปปาร์ตี้ไปสนุกสนานกับเพื่อน hang out อะไรเงี้ยเขาชอบแบบนั้นเขาชอบแบบนั้นเพราะพลังเข้ามาเต็ม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะต้องมานั่งคิดนั่งอยู่คนเดียวเขาจะเบื่อ เขาจะแบบรู้สึกสูญเสียพลังไป แค่คนไม่เหมือนกันนะครับอ่ะอันแรกนะในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเขาเป็น introvert ที่แบบ ไม่ชอบแบ่งปันความกังวลกับใคร คือเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเวลากังวลเนี่ยเล่าให้คนอื่นฟังแล้วเหมือนยกภูเขาจากอกใช้คำนี้นะก็บอกเขาไม่เป็น เขาเคยเล่าให้คนอื่นฟังแล้ว เขาไม่ได้รู้สึกว่ายกภูเขาจากอกนะคือเขาก็บอกไม่เห็นหายเลย เขาชอบที่จะค้นหาคำตอบด้วยตัวเขาเอง อันนี้ก็เป็นนิสัยของเขา ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็น introvert story ซึ่งอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนใครก็ได้ อีกอันนะ คนที่เป็น introvert เนี่ยอยู่คนเดียวเขาจะ happy ครับ เขาจะไม่รู้สึกว่าแย่จังเลย ต้องอยู่คนเดียวแล้ว ไม่ใช่ เขาจะรู้สึกว่าสบายมากแล้วมีความสุขมากอ่ะส่วนตัวผม ผมไม่ได้ anti สังคมนะ ผม happy นะ เวลาผมจะไปเจอคนนู้นคนนี้บ้างใช่ แต่ถามว่าการอยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่ผมหลีกเลี่ยงเปล่าเลย วันที่ perfect day ของผมคือวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่ไม่ต้องทำงาน เป็นวันที่ผมแบบตื่นเช้ามาแล้วอยู่เงียบๆแล้วนั่งอ่านหนังสือ อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ผมแบบมีความสุข ซึ่งหลายคนอาจจะไม่มีความสุข เพราะนั้นช่วงโควิดที่ล็อกดาวน์เนี่ยถามว่าผมชอบไหมไม่ได้ชอบหรอกนะ ผมก็อยากให้มันเปิดนะ แต่ผมอาจจะทุกข์น้อยกว่าพวกกลุ่ม extrovert เพราะว่าผมอยู่บ้านผมโอเคอะผมอ่านหนังสือผมทำอะไรได้ส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดผม introvert แล้วนะ พออยู่นานๆเข้าก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็รู้สึกเหมือนกัน เพราะนั้น introvert ไม่ได้แปลว่าฉันต้องอยู่คนเดียวตลอดไปไม่ใช่ เราอยากจะพบปะผู้คนอยู่แล้ว แต่ว่าดีกรีของความอึดอัดผมจะน้อยกว่าคน extrovert extrovert เนี่ยแค่ให้อยู่สัปดาห์หนึ่งก็กรี๊ดละ ก็แบบไม่ไหวละนะ ไม่อันเขาบอกว่าความเงียบงันและการอยู่ในโลกของตัวเองคือการพักผ่อน อันนี้ใช่เลยฮะ พักผ่อนผมไม่ต้องการปาร์ตี้ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยไปปาร์ตี้แล้วไม่ชอบแล้วอ่อนแอเกลียดปาร์ตี้ไม่ใช่ไปได้ แต่ไม่ใช่เป็นประจำผมไม่ชอบที่เสียงดังๆนี่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเล่าเพิ่มจากหนังสือเนี่ยแต่ว่าหนังสือคล้ายๆกันอะ ไม่ชอบคอนเสิร์ตไม่ชอบไป ถามว่าเคยไปไหมไป ไปแล้วมีความสุขไหมมี แต่ให้ไปทุกวันไม่เอา ไม่เอา นานๆปีละครั้งเอา พอได้นะครับคือไม่ได้ว่าเกลียดทั้งหมด แต่ว่าอยู่เงียบอยู่ในโลกตัวเองเนี่ยคือการพักผ่อนของผม อันนี้น่าสนใจนะเขาบอกว่าจริงๆแล้ว introvert เนี่ยเป็นฝ่ายให้พลังกับคนอื่นฮะ คนเขียนเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเขาคุยกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนชอบบอกว่า เวลาอยู่กับเธอเนี่ยฉันได้พลังกลับมาเยอะเลย ผมว่าผมส่วนตัวเนี่ยผมขยายความไปด้วยนะว่า introvert เนี่ยเป็นคนที่รับฟังคนเก่ง แต่ว่าด้วยความ nature หรือธรรมชาติของการรับฟังคนแล้วคนรู้สึกว่าได้แบบมีคนเข้าอกเข้าใจได้พลังกลับคืนไปเนี่ย ตัวเขาจะเสียพลังไปเหมือนกัน เพราะคุณลองนึกภาพนะ คุณฟังอย่างเดียว คุณก็เหนื่อยนะ คุณก็รู้สึกแบบ เพลียเหมือนกันนะใน introvert เนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามันมีความสัมพันธ์เยอะๆ ฉันต้องฟังคนเป็นร้อยคนเนี่ยเขาจะหมดพลังเลย แต่ extrovert ไม่ใช่เขาชอบอยู่แล้ว อยากปฏิสัมพันธ์อยากพูดคุยอยู่แล้วนะใน introvert มันเหมือนคนที่มอบพลังให้คนอื่น ดังนั้น introvert ต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง ต้องมาอยู่เงียบๆเพื่อเป็นการชาร์จพลัง ถ้าคุณไปอยู่แบบให้พลังอย่างเดียวคุณเดี้ยง ลักษณะอีกอันนะครับที่ผู้เขียนไว้คืออ่อนไหวและไวต่อความรู้สึก คน introvert จะเป็นคนที่แบบคอยสังเกตสังกา คือเขาจะเป็นคนช่างสังเกต แล้วเขาจะ sensitive ไวต่อความรู้สึก จะจับอารมณ์จับความรู้สึกคนได้เก่ง อย่างที่บอกเขาเป็นคนสังเกต เขาเป็นคนที่แบบ มีความไวในเรื่องพวกนี้ ส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนี้นะ แต่ว่าผมก็เชื่อว่ามันมีแนวโน้มที่จะแบบ สังเกตแล้วก็รู้พอจะจับอารมณ์ได้ extrovert อาจจะตรงนี้อาจจะน้อยหน่อย คือไม่ค่อยไวต่ออารมณ์หรือการสังเกตต่างๆ อาจจะไม่ได้เยอะเท่า อีกอันนึงนะครับเขาบอกว่าเขาชอบเดินทางตามหาชีวิตอันแสนเรียบง่าย อันนี้ตรงผมรู้สึกเหมือนกัน คือเคยมีคนลูกศิษย์ผมศิษย์เก่าเขาถามบอกอาจารย์อาจารย์ทำ อะไรก็ตามเนี่ยเป้าหมายอาจารย์คืออะไร ผมพูดตรงๆนะผมอยากที่แบบว่า เงียบๆอะสำเร็จไหมดีใจดีใจ แต่ว่าผมไม่อยากเป็นดาราฮอลลีวูดผมไม่อยากความสำเร็จผมไม่ใช่เป็นภาพนั้นนะความสำเร็จผมคือแบบ อยู่กับครอบครัว มีเงินมีใช้มีทรัพย์สินพอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมีความสุข แล้วก็ชีวิตเรียบง่าย ธรรมดาธรรมดาเงียบๆอะไรเงี้ยคือความฝันผมจะเป็นแบบเนี้ย ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า introvert เนี่ยเขาจะชอบอะไรแบบเนี้ยมีแนวโน้มที่จะชอบอะไรแบบเนี้ย คน introvert เนี่ยจะมีลักษณะอันหนึ่งคือติดบ้าน อันนี้ผมเลย อันนี้ยอมรับติดบ้านจริง ผม ไม่ออกจากบ้านได้ดี ถ้าเลือกได้ ถ้าเลือกได้ แต่ว่าด้วยอาชีพของคนส่วนใหญ่ก็ต้องออกจากบ้าน แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไงโควิดมันจึงทำให้ผมไม่ได้รู้สึกอึดอัดมากนัก ขนาด introvert แล้วก็ยังไม่ไหว เพราะว่ามันอยู่ติดมากเกินไปนะ แต่ว่า ไม่อึดอัดมากอยู่มา 3 ปีไม่ได้รู้สึกแบบเป็นช่วงเวลาแบบ เลวร้ายนะ ผมก็เป็น good good time ไม่นับเรื่องของไอ้ความกลัวเรื่องโควิดนะ หรือผมไม่ได้บอกโควิดดีอ่ะไม่ได้พูดแบบนั้นเลย แต่ว่าจะบอกว่ามันการอยู่บ้านเนี่ยเป็น good time ผมเท่านั้นเอง คือถ้าอยู่บ้านได้โดยที่มันไม่ได้ติดโควิด หรือไม่มีความเสี่ยงเรื่องโควิดจะ perfect มากนะครับ อันนี้คือคนที่เป็น introvert นะ ในทางกลับกันนะเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงการไปเจอคนเยอะๆ ชอบเจอคนน้อยๆ ส่วนตัวเองเหมือนกัน ผมบรรยายกับคน 10 คนเนี่ย ผม happy กว่าบรรยายกับคน 20,000 คนอะไรเงี้ย คือความเครียดก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ผมคิดว่ามันเข้าถึงอ่ะผมถึงจัดไอ้ Nopadol's Story Book Club แล้วก็กำหนดจำนวนคนไว้ 30 ท่านอย่างเงี้ย คือผมรู้สึกว่าถ้าเยอะแบบ 500 เป็นพันเนี่ยมันก็ได้แหละ ผมก็เคยพูดคนเป็นพันก็เคยพูดครับ แต่ว่า เลือกได้คนน้อยดีกว่า รู้สึก เป็นรู้จักกันทุกคนเลย มาพูดคุยกันอย่างเงี้ย happy คือคน introvert ไม่ใช่คนที่จะไม่มีเพื่อนนะ แต่เราอยากคุยกับเพื่อนกลุ่มเล็กๆอ่ะ เราไม่อยากคุยกันแบบทั้งรุ่นนะผมไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นน่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยนะหนังสือก็เขียนไว้นะว่าเราต้องหาจุดสมดุลของแต่ละคนนะระหว่างการอยู่กับตัวเองกับการอยู่กับคนอื่น คือเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากไม่ดี introvert เนี่ยมีแนวโน้มจะอยู่กับตัวเองเยอะ แล้วถ้าเยอะมากๆเนี่ยเราจะไม่มีเพื่อน จะไม่มีใครพูดคุยด้วยซึ่งจริงๆทีมก็อึดอัดเหมือนกัน มนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคมนะยังไงเราก็อยากมีเพื่อน อยู่กับตัวเองมากเกินไปก็ไม่ดี อยู่คนอื่นมากเกินไปผมว่าก็ไม่ดีอันนี้ extrovert สุดฤทธิ์ก็คือฉันจะต้องแบบจะไปไหนต้องไปเป็นกลุ่ม ฉันจะต้องไปกับเธอแล้วบางทีแต่ละคนก็มีชีวิตส่วนตัวเหมือนกันเนี่ยจะมาติดกันตลอดมันก็ไม่ไหวอะนะเพราะนั้นหาจุด balance ให้เจอนะ introvert ก็ออกไปเจอเพื่อนบ้างนะผมก็พยายามเตือนตัวเองนะบางทีก็ เพื่อนนัดบางทีก็ไม่อยากไป <laughs> แต่ก่อนก็ไม่ไป แต่เดี๋ยวนี้ก็อ่ะไปไปอะไรเงี้ยก็มีบ้างนะครับ คราวนี้ปัญหาของเด็กหรือคนที่เป็น introvert นะคือบางทีเนี่ยเรามักจะถูกยัดเยียดให้เป็นคนชอบเข้าสังคม ผมไม่รู้รุ่นนี้จะเป็นหรือเปล่านะ แต่ว่ารุ่นผมเนี่ย คำพูดคำหนึ่งผมจำได้แล้วผมเป็นเด็กที่ introvert แล้วผมรู้สึกเป็นกึ่งๆ จะเป็นปมด้อยเล็กๆด้วยคือกล้าแสดงออก คือเขาอะชอบเขานี่คือคนสังคมทั่วไปนะเขาจะพูดว่าการกล้าแสดงออกเนี่ยเป็นเหมือนคุณธรรมข้อหนึ่งอะมันเป็น characteristic อันหนึ่งที่ดีอะคือเด็กคนนี้กล้าแสดงออกจังเลยอะไรเงี้ยเราเป็นเด็กขี้อายแล้วก็ไม่อยากพูด มันก็เลยรู้สึกขัดว่ามันทำไมเราไม่กล้าแสดงออกมันกลายเป็นรู้สึกเป็นพฤติกรรมที่แบบ ต้องปรับปรุงผมใช้คำนี้แล้วกัน มันก็เลยเครียด ทุกครั้งเนี่ยที่ผมคำว่ากล้าแสดงออกแต่ก่อนเนี่ยนะ คือต้องออกไปหน้าชั้นไปพูดไปอะไรเงี้ยซึ่งมันขัดกับความเป็นตัวผมมากเลยผมถึงบอกเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมแปลกใจตัวเองเหมือนกันนะที่อาชีพตอนนี้คืออาจารย์มหาวิทยาลัยที่พูดทุกวันเนี่ย เพราะแต่ก่อนเนี่ยผมกลัวและเกลียดการพูดหน้าชั้นมากเลยเพราะว่ามันขัดกับ character ผม แต่ว่าด้วยคะแนนมั่ง โอ้ยเชื่อไหมอันนี้ยกตัวอย่างป .3 หรือป .4 ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าชั้นเฉย เครียดไหมเครียดสุด เพราะว่าหัวหน้าชั้นเนี่ยจะต้องออกไปแบบเดินแบบ จัดแถว เด็กในชั้นอะไรเงี้ยเขาก็ต้องการให้เป็นผู้นำอะไรเงี้ยเนาะก็โรงเรียนเขาก็ปลูกฝังไงเครียดขนาดละเมอนี่คุณแม่ถ้าฟังพอดแคสต์ผมคุณแม่ก็จะจำได้ ผมละเมอเลยนะละเมอเดินลงมาข้างล่างมาอาบน้ำเป็นการละเมอน่าจะครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตมั้งเท่าที่รู้ตัวนะเพราะคุณแม่เล่าให้ฟังว่าแบบเดินคุณแม่เดินตามผมมาจากห้องนอนน่ะ ตี 3ตี 2เนี่ย มันเครียดไงมันไม่อยากเป็นหัวหน้าห้องไงคือมันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอ่ะเนี่ย ผมว่าค่านิยมตรงนี้อาจจะต้องปรับไปแล้วนะว่ามันไม่ได้ทุกคนที่จะต้องออกมาพูดพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงเนี่ยผมเคยไปเรียนกับพี่จุ้ยเนี่ยพี่จุ้ยเคยพูดคำหนึ่งบอกว่าการแสดงออกไม่จำเป็นต้องออกมาแสดงนะครับมันคนละเรื่องกันนะครับการแสดงออกมันทำได้หลากหลายทางผมแม้กระทั่งปัจจุบันนี้เล่าต่อเลยนะ ผมไม่ชอบการพูดคุยที่ผมรู้สึกสบายใจกว่าคือการพูดคุยผ่านการเขียนหรือว่าการโทรไปคุยเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โดยเฉพาะคนแปลกหน้าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าจะให้ผมถามอะไรสักอย่างเนี่ยผมเขียนไปทางไลน์ผม happy กว่า ผมเขียนไปทางอีเมลผม happy กว่าผมไม่ชอบโทรไปแล้วพูดคุย แต่ถ้าคนรู้จักโอเค คุยกันได้แบบคุยกันสนิทอยู่แล้วนี่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคนที่ไม่ค่อยรู้จักเนี่ยผมจะสะดวกใจมากกว่าในการติดต่อสื่อสารผ่านลายลักษณ์อักษร พูดถึงเรื่องนี้อีกเรื่องนึงนะอันนี้ชวนคุยต่อในหนังสือก็มีนะเขาก็พูดถึงสังคมตะวันตก สังคมตะวันตกเนี่ยผมว่ามันเอียงไปทางการยกย่อง extrovert เขารู้สึกว่าเอาง่ายๆนะอันนึงเนี่ยการ participate เนี่ยหลายที่เนี่ยให้คุณค่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะว่าคุณจะต้องมาแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียนแล้วมีคะแนนให้ผมเคยไปเรียนเมืองนอก แล้วผมเคยเจอลักษณะแบบนี้เก็บคะแนน participation เครียดสุดเลยเอาจริง แล้วตรงๆนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะเขาก็อาจจะพัฒนาทำให้คนกล้าแสดงออกแล้วสามารถให้ความคิดเห็นที่ดีได้นะมันก็มีส่วนหนึ่งอ่ะผมก็เข้าใจเขานะว่า philosophy หรือปรัชญาการสอนของเขาเป็นแบบนั้นนะแต่ส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่า มันอึดอัดมากเลยที่แบบทำไมผมจะต้องให้ความคิดเห็นในเรื่องที่ผมไม่ได้มีความคิดเห็นนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเลยอ่ะคุณก็ไม่ได้คะแนนไง หรือทำไมเรื่องนี้คนนี้เขาพูดไปแล้ว point มันหมดแล้วทำไมฉันจะต้องไปขุดหาอะไรพูดซ้ำกับเขาอยู่ด้วยอ่ะคือจะต้องพูดอ่ะคือทำไมต้องพูดอ่ะส่วนตัวผมก็เลยคิดว่า แบบ ต้องทำแบบนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยพอเป็นอาจารย์เนี่ยผมเลยไม่เคยมีการ เขาเรียกว่าบังคับ participate บังคับให้แสดงความคิดเห็นเลยนะไม่เคยเลยนะ สิ่งที่ผมจะทำก็คือว่า ผมจะกระตุ้นให้คนพูดเยอะขึ้นด้วยความสมัครใจเขาเองแล้วโชคดีนะเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยมีนักศึกษาคอมเมนต์มานะบอกอาจารย์หนูเป็นคนขี้อายแล้วไม่เคยพูดเลยแต่ว่าในคลาสอาจารย์หนูพูดเยอะมากแล้วหนูมีความสุขมากดีใจมากเลยนะ เพราะเราเหมือนเปิดพื้นที่ที่เขาสบายใจผมเชื่อว่าพอคนสบายใจอ่ะคนจะกล้าพูดเอง แต่เพื่อบอกว่าถ้าไม่พูดหักคะแนนเงี้ยผมว่าไม่สบายใจแล้วเป็นการพูดที่ไม่มีคุณค่าเท่าไหร่เพราะผมเป็นมาแล้วนะครับอาจจะเป็น introvert เหมือนกันนะในมุมนี้รู้สึกแบบแล้วรู้สึก anti เล็กๆด้วยว่าไอ้คนที่พูดมาเนี่ยมันก็แบบ ใช่ point เหรอเนี่ยคือแบบยกมือเพื่อเอาคะแนนอะซึ่งไม่ค่อย happy นะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดใดๆนะแล้วแต่ว่า บางทีสิ่งนั้นเขาอาจจะ train ทำให้คนเก่งขึ้นก็ได้ แล้วไม่คน introvert หลายคนแล้วกันนะไม่ได้เคลมทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบการพูดการ participate แบบนั้น การแสดงความคิดเห็นแบบนั้น แล้วเขาชอบทำอะไรรู้ป่ะ ชอบเขียน อ่ะอันนี้ตรงผมอีก ในหนังสือเขาก็บอกนะการเขียนเป็นช่วงเวลาแห่งการคลายปมในใจ ผมเขียนนะผมเขียนตั้งแต่เด็กๆละเด็กๆเนี่ยเคยทำหนังสือพิมพ์ไปขายคุณแม่เล่มละบาท นี่เขียนเองเลยนะ ชอบเขียนพอดแคสต์เนี่ยมารู้ตัวเอง เอ๊ะอาจารย์พอดแคสต์มัน introvert ตรงไหน ผมว่านะมัน introvert ตรงที่ผมทำด้วยตัวเองแล้วผมไม่ต้องไป expose ไปเจอใครอ่ะพอดแคสต์เนี่ย คนฟังเป็นหมื่นเหมือนกันนะ แต่มันจะต่างกันมากนะ ถ้าผมจะต้องไปบรรยายให้คนเป็นหมื่นฟังทุกวันน่ะกับการทำพอดแคสต์เพราะผมอยู่ในห้องคนเดียวเนี่ย แล้วผมก็อ่านหนังสือแล้วผมก็เอามาเล่าให้คนฟังอย่างเงี้ยโอเค คล้ายๆกับการเขียน เขียนมันอยู่กับตัวเองอะ่ะ เขียนไปแล้วให้คนมาอ่าน อย่างเงี้ยโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็แล้วแต่สไตล์นะ แล้วแต่สไตล์แต่ว่าการเขียนการพูดคนเดียวอย่างพอดแคสต์เนี่ยผมว่าเข้าข่าย แต่จะต่างกันมากอย่างที่ผมบอกว่าถ้าต้องไปบรรยายในที่สาธารณะไม่ใช่นะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่าอะไรนะครับ ตอนเด็กๆก็ชอบเขียนมาตลอด แต่มาตกผลึกมารู้ว่าอ๋อเป็นเพราะเรา introvert เนี่ยเราก็เลยแบบอยากที่จะเขียนอยากที่จะบรรยายแบบที่จะเล่านะผมว่านักเขียนหลายคนก็เป็นแบบนี้ แต่อาจจะไม่ได้ทุกคน ในหนังสือเขียนนะคือผมเข้าใจว่าคนเขียนน่าจะเป็น คนเกาหลีไหมนะครับ เขาบอกว่าซาวน่าเขาก็ชอบไป ที่อยู่คนเดียวเงียบๆผมอะไม่ได้ไปครับ เพราะอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้มีที่ซาวน่าอะไรหรือมีผมก็ไม่ได้ไปนะ แต่ว่า เมื่อล่าสุดไปญี่ปุ่นไป ออนเซ็น ชอบเลย ออนเซ็นแบบ กลางแจ้งเลยนะ แล้วก็ไปตอนคืนกลางคืนหนาวนะ แต่ว่าน้ำมันอุ่นมากไงมันอุ่นแบบร้อนเลยแล้วมันเงียบ ชอบมากเลย อารมณ์แบบเนี้ยนะครับ ผมว่าก็ชอบอยู่คนเดียว อีกอันนึงคือเขาบอกที่แสงไฟสลัวเขาไม่ชอบที่สว่างจ้า อันนี้อาจจะผมเข้าใจความรู้สึก แต่ส่วนตัวผมชอบที่สว่างมากกว่าที่ไฟสลัวเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันอ่านหนังสือได้ง่ายกว่า <laughs> คืออันนี้มีเหตุผลส่วนตัวเลยทำให้ชอบที่แสงไฟ แต่ไม่ชอบไฟแบบไฟเทคอะไฟแบบแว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 บอย่างนั้นไม่เอาไม่เอา เสียงดนตรีดังๆงั้นไม่เอา แต่ว่า ถ้าเลือกไฟจ้าไฟสลัวชอบไฟสว่างมากกว่า อย่างที่ผมบอกผมมีเหตุผลคือผมอ่านหนังสือ อีกอันนะคน introvert ชอบหนังสือ <laughs> อันนี้ชัดเจนไม่ต้องพูดถึง ตัวผมอะ ก็จัดพอดแคสต์มาได้เป็นพันๆตอนเกือบจะ 2,000 ตอนอยู่แล้วเนี่ยก็พออ่านหนังสือนี่แหละอ่านทุกวันนะครับยังจำไม่ได้เลยครั้งสุดท้ายที่ไม่ได้อ่านวันไหนที่ไม่ได้อ่านเมื่อไหร่อย่างน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็ยังได้อ่านนะครับเป็นคนชอบอ่านหนังสือ มันอ่านหนังสือทำไมถึงชอบผมว่าอ่านหนังสือมันอยู่กับตัวเองอีกอะ introvert เมื่อกลับมาชาร์จพลังอะ อ่านหนังสือนี่มันมีพลังจริงนะส่วนตัวผมนะก็ถ้าคนเป็น extrovert ก็อาจจะเบื่ออ่านแล้วแบบอยากปาทิ้งหลับน่าเบื่ออ่านทำไมแต่ผมอ่านแล้วแบบดำดิ่งลงไปในหนังสือผมใช้คำแบบนั้นแล้วกันแล้วแบบอิ่มเอมอ่ะ อีกอันที่ชอบคือธรรมชาติอันนี้ก็ใช่ ถ้าให้ผมเลือกเวลาไปเที่ยวเนี่ย ผมจะเลือกธรรมชาติก่อนเมือง ไม่ได้เกลียดเมืองนะ ไปบางครั้งบางคราวได้แต่ว่าให้เลือกเลยอ่ะถ้าต้องเลือกเลยอ่ะจะเอียงไปทางธรรมชาติมากกว่า มีเมืองก็เมืองเล็กๆไปญี่ปุ่นคราวนี้ที่เล่าให้ฟัง ทากายาม่าเนี่ยชอบ แต่มานาโกย่าเนี่ยไม่ชอบแหละเมืองใหญ่ไม่ชอบแหละ คือเที่ยวได้แหละโอเคแหละไม่ได้เกลียดเที่ยวได้แต่ว่าถ้าเลือกเอาทากายาม่านานๆจะชอบกว่านะชอบธรรมชาติมากกว่า เขาบอกคน introvert เนี่ยขาประจำร้านกาแฟ ส่วนตัวไม่ได้เป็นขาประจำร้านกาแฟแต่ไปร้านกาแฟทุกวัน <laughs> คือขาประจำร้านกาแฟคือชอบไปนั่งในร้านกาแฟผมอาจจะไม่ได้ไปไงคือผมซื้อกาแฟกลับมาทานที่บ้านแต่ไปนะครับไปร้านกาแฟก็อันนี้ก็ ผมอย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันของแต่ละคน คนเขียนก็บอกว่า introvert ตัวเขานะเขาชอบแบบนี้เหมือนกันนะออกไปที่คนมากๆก็ได้แต่นั่งทำงานเงียบๆคนเดียว อันเนี้ยส่วนตัว นี่มานั่งพออ่านหนังสือก็มานั่งคิดนะคือถ้าเป็นชีวิตประจำวันในประเทศไทยเนี่ย ยังไม่เคยได้มีโอกาสทำแบบนั้นคือถ้าออกไปก็ออกไปทำงานเลยออกไปสอนหนังสือออกไปบรรยายออกไป ทำนู่นทำนี่นะประชุมอะไรเงี้ยแล้วถ้าจะเงียบๆก็อยู่ที่บ้านน่ะแต่ผมมานั่งคิดว่าตอนผมเรียนปริญญาเอกผมเป็นแบบนี้ว่ะ คือบางทีบางครั้งเนี่ยเราต้องการคนเหมือนกันแต่เราไม่ต้องการไปพูดคุยกับเขาอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเคยไปนั่งร้านกาแฟแล้วอ่านหนังสือ จริงด้วยไม่ใช่ร้านกาแฟด้วย เป็นร้านหนังสือใหญ่ๆที่มีกาแฟขายแล้วหยิบหนังสือที่ซื้อเนี่ยมาอ่านในร้านกาแฟเนี่ยเป็น จริงๆล่าสุดก็เคยทำนะก็ไป คนเยอะแต่ว่าไม่ได้ไปพูดคุยอะไรเขาไปอ่านหนังสือเงียบๆในร้านกาแฟซึ่งก็ไม่ได้เงียบอะไรมากนะครับ ชอบเหมือนกัน อีกอันคือแช่ตัวในน้ำอุ่นอันนี้พูดแล้วออนเซ็นแล้วก็ ปั่นจักรยาน เห็นวิวเห็นทิวทัศน์อะไรเงี้ย ชอบเหมือนกันแต่ไม่ค่อยมีโอกาสทำเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ปั่นอยู่ในหมู่บ้าน คือไม่ถึงกับ จะพยายามแบกจักรยานไปปั่นสุวรรณภูมิอ่ะผมไม่ได้อินขนาดนั้นนะครับแต่ว่าหมู่บ้านก็มีจักรยานปั่นเดี๋ยวนี้ยางมันแตกนะก็เลยไม่ค่อยได้ปั่นเท่าไหร่เดี๋ยวต้องเอาไปเนี่ยพออ่านหนังสือมาถึงตรงนี้น่าจะเอาไปซ่อมอะไรเงี้ยนะครับ สำหรับเรื่องเพื่อนนะ introvert ก็มีเพื่อนนะแต่ก็มีไม่เยอะเราจะก็บอกคน introvert ไม่ใช่คนที่จะเรียกว่าเป็นคนกว้างขวางรู้จักคนไปทั่วทำ networking จะไม่ใช่เขานะครับแต่เขาก็จะมีเพื่อนบางกลุ่มบางคนนะครับ อีกเรื่องฉลองส่งท้ายปีเก่า ถ้า extrovert นี่เดาได้ใช่ไหมปาร์ตี้ New Year Party อะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งแบบไปเคาน์ดาวน์ที่นู่นที่นี่ใช่ไหมอันนี้ชัดเจนปาร์ตี้ Happy New Year อะไรเงี้ย extrovert เป็นแบบนั้นใน introvert เนี่ยอยู่ครอบครัวเงียบๆผมอะเกือบทุกปี ปีใหม่ก็คืออยู่กับครอบครัวอยู่บนห้องนอนเลยอย่างนี้ดีกว่าอ่านหนังสือ เกือบทุกปีอ่ะก่อนปีใหม่คือมันก็คือ another day ของผมนะแต่ว่าเอาโอเค special นิดนึงมีพลุเสียงพลุนะผมไม่ได้ไปดูพลุข้างนอกหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นคือปีใหม่ของคน introvert นะ ก็ประมาณนี้นะครับหนังสือคือแด่คนหรือแค่วะแค่คนเก็บตัว My Introvert Story นะครับเขียนโดยคุณชินมินยองนะฮะ แล้วก็แปลโดยคุณจารุพันธ์ศรีดาทิติวัฒน์นะ ก็เล่มนี้น่าจะเห็นบ่อยนะในร้านหนังสือทั่วไปนะครับสำนักพิมพ์บลูมลองไปหาอ่านดูกันได้นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็น introvert จะรู้สึกว่าโอ้ใช่เลยใช่เลย extrovert ก็อ่านได้นะเผื่อว่าเพื่อนๆคุณเป็น introvert พี่น้องแฟนคุณเป็น introvert คุณจะได้เข้าใจเขามากขึ้นด้วยนะครับเพราะเขาไม่ได้ประหลาดอะไรนะเขาแค่ไม่เหมือนคุณเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.